สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะพามาแลก หนึ่งพัน เพชรจากอีเวนต์อารีนานะครับผมวิธีการแลกนะครับคือเราต้องสะสมตั๋วแลกเปลี่ยนของขวัญสำเร็จอารีนานี่นะครับอ่าสองใบนะครับเพื่อแลกลูกบาศก์สุ่มห้าร้อยเพชรถึง หนึ่งพัน เพชรได้สองลูกนะครับถ้าใครนะครับแลกไปแล้วก็สามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้แลกนะครับตามผมมาเดี๋ยวผมจะพาไปทำนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ท่านต้องเล่นนะครับอาอารีนาฮอลัสสิบตา แล้วก็อารีนาแชร์มินสิบตานะครับเมื่อเล่นครบสิบตาแล้วการ์ดมันจะเป็นปุ๋ยอย่างนี้นะครับจากนั้นเราก็กดที่การ์ดนะครับ แล้วก็กดรับของรางวัล นี่นะมันจะได้ตั๋ว แลกเปลี่ยนที่เครื่องรางมานะครับรับนะ รับนะครับ ปั๊บ จากนั้น เราก็ไปที่ อีเวนต์นะครับนี่นะ แล้วก็กดรับการ์ดนะครับ ปั๊บ จากนั้น เราก็ไปแลกจี้นะครับ ไปแลกจี้อีเวนต์อารีนานะนี่นะครับ แลกได้ อ่าอย่างละชิ้นนะอ่ะแลกนะครับปั๊บ ตกลง แลกนะปั๊บ โอเคนะครับจากนั้นนะครับเราก็ ไปเล่นนะครับ อ่าด้วยใช้จี้นี้ไปเล่นนะ ห้าตานะครับแล้วก็จี้นี้ เอาไปเล่นอีกห้าตานะครับ เดี๋ยวผมขอเอาไปเล่นก่อนนะ ผมได้เล่นครบไปแล้วนะครับห้าตานะพอเล่นครบห้าตาสภาพจี้มันก็จะเป็นปุ๋ยอย่างนี้นะครับจากนั้นนะครับเราก็ กดนะครับ อ่าถอนถอนการติดตั้งก่อนปั๊บ จากนั้นนะครับเราก็ไปที่จี้ อ่า เมื่อกี้นะครับนี่นะ เราก็กดเข้าไปที่จี้นะครับทำเหมือนตอนรับการ์ดเลย ปั๊บ อ่ารับไปแล้วนะครับ อ่าปั๊บ รับของรางวัลได้รับตั๋วอารีนาแลกเปลี่ยนของขวัญสำเร็จ ปั๊บ จากนั้นนะครับ เราก็ไปที่ กล่องอีเวนต์ ปั๊บ นี่นะ กดรับนะครับ ตั๋วแลกเปลี่ยน อของขวัญสำเร็จ โอเค จากนั้นนะครับเราก็ ไปแลกลูกบาศก์เพชรกันนะ ปั๊บ นี่นะ แลกครั้งที่หนึ่ง แลกครั้งที่สอง ปั๊บ จากนั้น เดี๋ยวเราไปเปิดกันว่าจะได้มากกว่า หนึ่งพัน ไหมนี่นะครับ นี่นะสองลูกนะอ่ะ หมุน หมุน ลูกแรกมา มากกว่าห้าร้อยไหม ห้าร้อย ลูกที่สองล่ะ ห้าร้อย หนึ่งพันเพชรนะครับอ่ะ คลิปนี้ ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ทำก็ไปทำเลยครับเพื่อรับ หนึ่งพัน เพชรนะส่วนใครที่ อ่าทำไปแล้วนะครับก็ยินดีด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วบ๊ายบาย